เอาละมาถึงบทที่ สิบสอง แล้วนะคะ หัวข้อกลับไปเรียนหนังสือค่ะ ทัศนคติของท่านสามารถสร้างความแตกต่างอย่างใหญ่หลวงได้ เมื่อท่านกำลังอุปถัมภ์ผู้จำหน่ายใหม่ๆ ผู้จำหน่ายส่วนใหญ่ดูเหมือนจะมีทัศนคติฉันหาใครเข้ามาธุรกิจของฉันดีนะ ผู้เขียนคิดว่าทัศนคติที่เหมาะสมน่าจะเป็นฉันจะไปเสนอโอกาสที่สวยงามนี้ให้กับใครต่อไป ถ้าท่านเชื่อว่าคนคนหนึ่งสามารถหยุดทำงานได้ภายใน หนึ่งถึงสาม ปี และท่านเข้าใจวิธีการนำเสนอความเป็นไปได้นี้ ในการนำเสนอครั้งหนึ่งจะใช้เวลาเพียงแค่ สอง นาทีเท่านั้นค่ะ แล้วทำไมท่านจึงยังอยากจะให้โอกาสนี้กับคนแปลกหน้าก่อนล่ะ การจะเกษียณให้ได้ภายใน หนึ่งถึงสาม ปี พร้อมกับมีรายได้มากขึ้น หนึ่งล้านห้าแสนบาทต่อปีคนคนนั้นจะต้องยินดีกลับไปเรียนหนังสือ พวกเขาสามารถเรียนรู้ทุกสิ่งที่พวกเขาจำเป็นต้องรู้ ด้วยการลงทุนเวลา ห้าถึงสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์เป็นเวลา หก เดือน คือการเกษียณงาน มีความหมายง่ายๆว่า ท่านจะหยุดทำงาน แล้วหันมาทำให้ชีวิตดีขึ้น ทำให้โลกน่าอยู่มากขึ้น ถ้ามีใครสักคนบอกกับท่านว่า พวกเขาจะใช้เวลา สามสิบ วัน เพื่อดูว่ามันจะเป็นอย่างไรอย่าเสียเวลาของท่าน ท่านไม่สามารถจะขุดสร้างรากฐานได้ด้วยเวลา สามสิบ วัน อย่างน้อยค่ะ ต้องใช้เวลา หก เดือน โรงเรียนที่ผู้เขียนจะกล่าวถึงนี้นะคะ ก็คือโรงเรียนแห่งการมีส่วนร่วมค่ะ นับเวลาที่ท่านออกจากบ้านเพื่อเข้าฝึกหัดประจำสัปดาห์ เข้ามาร่วมประชุมกินกาแฟและขับรถกลับบ้าน ท่านได้ใช้เวลาไปแล้วนะคะ สักประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมง ส่วนเวลาที่เหลือจะถูกใช้ไปกับการฟังเทป การสร้างแรงกระตุ้น การสร้างแรงบันดาลใจ การคิดทางบวก เทปเกี่ยวกับการขาย เอ็ม แอล เอ็ม ของคุณ การประชุมกับผู้อุปถัมภ์ การเข้าร่วมงานเผยสูตรลับการทำสเต็กเนื้อย่าง พูดคุยกับผู้มุ่งหวัง สิ่งเหล่านี้สามารถทำได้พร้อมๆกับงานอื่นๆที่ท่านกำลังทำอยู่ที่ไม่ใช่เกี่ยวกับ เอ็ม แอล เอ็ม คนโดยเฉลี่ยจะใช้เวลามากกว่า สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์นั่งดูโทรทัศน์ ทำไมจึงไม่ผันเปลี่ยนนิสัยเล็กๆน้อยๆนี้มาเป็นความร่ำรวยมั่นคง สร้างสายธารรายได้ไหลเข้าบัญชีไว้เสริมความปลอดภัยอุ่นใจให้กับฐานะทางการเงินที่ดีขึ้นคะ ทั้งหมดที่ท่านต้องลงมือทำก็คือแค่เรียนรู้ฝึกหัด แล้วก็บอกเล่าแบ่งปันความรู้ประสบการณ์กับคนอื่นๆ ระหว่างการบรรยายในงานสัมมนารอบโลกนะคะ ผู้เขียนได้เคยถามคำหนึ่งค่ะว่ามีใครบ้างไหม ที่รู้จักหลักสูตรปริญญาสี่ปี ซึ่งเมื่อจบออกมาแล้ว คุณสามารถเกษียณภายใน หนึ่งถึงสาม ปีได้ แล้วก็มีรายได้ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทต่อปี ไม่เคยมีใครตอบผู้เขียนเลยสักคนนะคะ ไม่มีใครที่ไหนหรอกที่สามารถ ใช้ความรู้ปริญญา สี่ ปีทำได้อย่างที่ผู้เขียนถามไป นั่นก็คือความน่าตื่นเต้นเกี่ยวกับ เอ็ม แอล เอ็ม ค่ะ มันเป็นไปได้จริงๆ ท่านสามารถเรียนรู้ทุกสิ่งที่ท่านจำเป็นต้องรู้ ภายใน หก เดือน เพื่อเกษียณภายใน หนึ่งถึงสาม ปีได้ค่ะ ท่านจำตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยกันได้ใช่ไหมคะ ท่านไปซื้อหนังสือสำหรับหนึ่งเทอม ตำราที่ใหญ่และหนักหนาหลายเล่มค่ะ ท่านแทบจะ รอไม่ไหวอยากกลับมาที่ห้องของท่าน แล้วศึกษาตำราเหล่านั้น ท่านจำได้ไหมคะว่า เป็นอย่างไรเมื่อตอนจบเทอม และกำลังเข้าสอบเนื้อหาวิชาเหล่านั้น ระหว่างที่ท่านกำลังเรียนหนังสือ ท่านได้รายได้จากมันไหม ท่านเคยไปโรงเรียนมาแล้วสี่ปี โดยไม่ได้รับรายได้จากมันเลย และท่านก็ไม่สามารถเกษียณได้ภายใน หนึ่งถึงสาม ปีใช่หรือไม่ ด้วยความรู้เหล่านั้น แล้วทำไมท่านจึงเป็นห่วงนักหนากับเนื้อหาอันน้อยนิดที่ท่านจะได้เรียนรู้ สองถึงสาม เดือนแรกในธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม จำได้ไหมคะว่าท่านอยู่ใน เอ็ม แอล เอ็ม กำลังอยู่ในโรงเรียนฝึกทำธุรกิจ และเป็นธุรกิจของตัวท่านเองด้วย บางคนนะคะ ใน เอ็ม แอล เอ็ม ถอดใจหลังจากที่อยู่มาเพียง สองถึงสาม สัปดาห์แรก ผู้เขียนไม่คิดว่าพวกเขามีสิทธิ์ที่จะถอดใจ จนกว่าพวกเขาจะอยู่มาแล้วอย่างน้อย หก เดือนในโรงเรียน เอ็ม แอล เอ็ม ค่ะ ลองให้นักเรียนแพทย์ที่เพิ่งอยู่ในโรงเรียนแพทย์มา สองถึงสาม สัปดาห์ มาผ่าตัดท่านดูสิ ท่านคงจะผิดหวังกับฝีมือของพวกเขานะคะ ให้ท่านลองถามหมอ ทนายความ ทันตแพทย์ หรือคนในวิชาชีพอื่นใดก็ได้ค่ะ พวกเขาจะต้องใช้เวลาฝึกฝนวิชาชีพของพวกเขานานเท่าไหร่ คำตอบของพวกเขาจะถูกนับตั้งแต่เมื่อพวกเขาจบการศึกษาค่ะ ไม่ใช่นับจากวันแรกที่เขาเริ่มเรียนมหาวิทยาลัยในฐานะของนักศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เมื่อท่านถามใครสักคนใน เอ็ม แอล เอ็ม ว่าพวกเขาอยู่ในธุรกิจนี้มานานเท่าไหร่แล้ว พวกเขาจะบอกท่านโดยนับเวลาตั้งแต่วันแรกที่เซ็นใบสมัครค่ะ เป็นผู้แทนจำหน่ายจริงๆแล้วนะคะ ท่านควรให้ความใส่ใจกับช่วงออกสตาร์ทของท่านในธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม และเริ่มนับเวลาของท่านเมื่อท่านรู้แล้วว่าท่านต้องทำอะไรบ้าง เวลาเดียวที่ท่านจะผิดหวังก็คือ เมื่อท่านคาดหวังกับสิ่งบางสิ่งแล้วท่านไม่ได้รับกับมัน หรือมันไม่ได้เกิดขึ้น ผู้จำหน่ายจำนวนมากนะคะที่เข้ามาในธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม และคาดหวังว่าจะทำเงินก้อนโตได้ทันที อย่างแรกสุดสำคัญ ท่านจำเป็นต้องกลับไปเรียนหนังสือค่ะ ซึ่งต้องใช้เวลาอย่างน้อย หก เดือน ลองพิจารณาคนเหล่านั้นที่กำลังไปมหาวิทยาลัย หลังจาก หก เดือนผ่านไป นักศึกษาปีหนึ่งเหล่านั้นยังคงมีอีก สาม ปีครึ่งนะคะ ที่ต้องเข้าเรียนก่อนที่พวกเขาพร้อมที่จะออกไปทำงาน ความสำเร็จที่แท้จริงใน เอ็ม แอล เอ็ม ท่านจะต้องสอนคนอื่นให้ประสบความสำเร็จ ผู้จำหน่ายของท่านจำเป็นต้องเลิกคิดกังวลว่าพวกเขาจะทำเงินแบบไหนได้บ้าง และเพิ่มความใส่ใจไปกับการสอนและการทำงานกับดาวรายของพวกเขา ยิ่งพวกเขาเลิกคิดเรื่องนี้ได้เร็วเท่าไหร่ พวกเขาก็จะยิ่งประสบความสำเร็จที่แท้จริงใน เอ็ม แอล เอ็ม ได้มากขึ้นเท่านั้นค่ะ แต่สิ่งนี้ต้องใช้เวลา และก่อนที่ท่านจะสามารถสอนคนอื่นๆได้ ก่อนอื่นท่านต้องเรียนรู้ก่อนว่าท่านต้องทำอะไรกับตัวของท่านเองบ้างค่ะ ถ้าท่านมีผู้จำหน่ายในองค์กรของท่าน ผู้ซึ่งมีปัญหาในการพูดกับเพื่อนของพวกเขา นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขายังไม่เชื่อจริงๆว่าพวกเขาสามารถเกษียณได้ภายใน หนึ่งถึงสาม ปี หรือพวกเขาอาจจะยังไม่เข้าใจว่าพวกเขาสามารถทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆได้อย่างไร สิ่งต่อไปนี้ก็คือการนำเสนอง่ายๆ ที่ท่านสามารถนำไปใช้เพื่อแสดงให้เห็นว่าคนคนหนึ่งสามารถจะสร้างรายได้ขนาดใหญ่ภายใน หก เดือนถึง สาม ปีได้อย่างไร การนำเสนอนี้จะใช้เวลาในการเรียนรู้เพียง สองถึงสาม นาทีเท่านั้นนะคะ และประมาณ สอง นาทีเพื่อนำเสนอ ซึ่งได้ดัดแปลงเนื้อหามาจากบทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากบทที่หนึ่งนะคะ สมมุติว่าท่านมีผู้จำหน่ายใหม่คนหนึ่ง ซึ่งท่านพูดกับเขาว่าด้วยจำนวนคนที่คุณรู้จักและคุณช่วยเหลือของผม คุณคิดว่าคุณสามารถอุปถัมภ์คนห้าคนแรกในภายในหนึ่งเดือนแรกได้หรือไม่ ห้าคนที่อยากจะเรียนรู้ว่าทำอย่างไรจึงจะสามารถเกษียณได้ภายใน หนึ่งถึงสาม ปี คนส่วนใหญ่จะพูดว่า คนที่ผมรู้จักอยากจะเกษียณเร็ว อยากจะรวยเร็วทั้งนั้นค่ะ ขอให้หลีกเลี่ยงความผิดพลาดหนึ่งนะคะ อย่าไป กับผู้จำหน่ายของท่านเพื่อพบกับคนทีเดียวห้าคนพร้อมกัน ขอให้ท่านค่ะ และผู้จำหน่ายของท่านไปพบกับคนทีละคนนะคะ จำนวนห้าครั้ง ถ้าท่านพบกับคนห้าคนพร้อมกันทีเดียว หากมีคนคนหนึ่งที่มีทัศนคติในทางลบ อาจจะทำให้คนที่เหลือติดลบไปด้วยค่ะ และท่านเองก็จะติดลบกับเขาด้วยเช่นกัน ถ้าท่านไปกับผู้จำหน่ายของท่านห้าครั้ง ผู้จำหน่ายของท่านก็จะได้นำการเสนอถึงห้าครั้งค่ะ และถึงตอนนี้ การฝึกสอนของพวกเขาก็พร้อมนำไปสู่ผู้จำหน่ายแต่ละคนของพวกเขาจำนวนห้าครั้ง ผู้จำหน่ายของท่านจะกลายเป็นผู้ชำนาญ แล้วก็ฝึกหัดผู้มุ่งหวังของผู้จำหน่ายของพวกเขา เช่นเดียวกันค่ะ กับที่ท่านเป็นผู้ชำนาญ ผู้ฝึกหัดผู้มุ่งหวังของพวกเขาด้วย หากท่านสามารถอุปถัมภ์ผู้จำหน่ายจริงจังห้าคนได้ก่อนสิ้นสุดเวลาสามสิบวันแรกของท่านนะคะ ท่านควรสามารถช่วยพวกเขาอุปถัมภ์ห้าคนให้ได้สิ้นสุดเดือนที่สาม ในขณะที่ผู้จำหน่ายของท่านกำลังช่วยเหลือคนอีกห้าคนของเขา ท่านก็จะกำลังช่วยเหลือและสนับสนุนกลุ่มที่อยู่ในเชิงลึกลงไปด้วย และกำลังสอนคนของท่านให้ทำเป็นค่ะ ท่านควรจะมีชั้นที่สาม ได้ก่อนสิ้นสุดเดือนที่หกนะคะ ดังนี้แล้วก่อนจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากท่านใช้เวลาหนึ่งปี เมื่อทำการเสนอนี้เราจะมีบรรทัดต่างๆ อยู่อีกด้านหนึ่งของแถวตัวเลข ห้า ยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซึ่งจะใช้แสดงผู้ซื้อสินค้าราคาขายส่งของท่าน รวมถึงการเซ็นใบสมัครเพื่อตัดรำคาญนะคะ การนำเสนอของท่านควรจะออกมาในลักษณะนี้นะคะ เอากระดาษมาแผ่นหนึ่งแล้วก็เขียนว่าท่านนะคะ บรรทัดที่สองเขียนว่าสิ้นสุดเดือนเดือนที่หนึ่ง ห้าคน บรรทัดที่สามเขียนว่าสิ้นสุดเดือนที่สาม ยี่สิบห้าคน บรรทัดที่สี่เขียนว่าสิ้นสุดเดือนที่หกนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน สรุปนะคะก็คือหนึ่งคนหาคนจริงจังห้าคนค่ะ อย่างเช่นคุณหนึ่งคน คุณก็ไปหาเพื่อนของคุณที่จริงจังที่จะเกษียณอายุทางการเงินเนี่ย หนึ่งถึงสาม ปีเนี่ยนำมาห้าคน แล้วห้าคนก็ไปหาคนจริงจังห้าคนค่ะ ในเดือนที่หกคุณจะมีทีมนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน ณ ตอนนี้ท่านจะมีผู้จำหน่ายจริงจังนะคะ รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คนค่ะนะคะ ถ้าท่านกำลังสร้างธุรกิจอย่างถูกต้องในลำดับขั้นตอนการแบ่งปันโอกาสทางธุรกิจ ท่านจะมีคนจำนวนหนึ่ง ซึ่งยังไม่ต้องการรับประโยชน์จากโอกาสนี้ หลายๆคนในจำนวนนี้นะคะ จะกลายไปเป็นผู้ซื้อสินค้าใช้เองในราคาขายส่งค่ะ หรือไม่ก็เป็นลูกค้าขายปลีก สมมุติว่าผู้จำหน่ายของท่านแต่ละคน มีเพื่อนเป็นลูกค้าอย่างน้อย สิบ คน เมื่อท่านคูณ สิบ ด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ที่เป็นผู้จำหน่ายจ่ายจริงนะคะ ท่านก็จะมีเพื่อนที่เป็นลูกค้าจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ คน และผู้จำหน่ายของท่านก็เป็นลูกค้าด้วยเช่นกัน ท่านจึงต้องบวก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เพิ่มเข้าไป ท่านก็จะมีลูกค้าทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า คน มีสามเหตุผลว่าทำไมผู้จำหน่ายเป็นลูกค้า ซึ่งซื้อสินค้ามากกว่าเพื่อนลูกค้า ข้อที่หนึ่ง ผู้จำหน่ายเป็นลูกค้าจะคุ้นเคยกับสินค้าทั้งหมดมากกว่า ข้อที่สอง ผู้จำหน่ายเป็นลูกค้าสามารถซื้อสินค้าในราคาส่ง และมักนิยมซื้อสินค้าไปทดลองใช้เองมากกว่า ข้อที่สาม ผู้จำหน่ายเป็นลูกค้ามักจะซื้อสินค้าไว้เป็นสินค้าตัวอย่างเพื่อแจกลูกค้าให้ทดลองใช้ ท่านควรส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้จำหน่ายของท่านนะคะทั้งหมด จาก จะทดลองสินค้าด้วยตัวของเขาเอง แล้วก็ควรนำสินค้าตัวอย่างไปให้ผู้อื่นใช้ด้วย ใต้บรรทัดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คือจำนวนผู้ซื้อสินค้าราคาส่งของท่าน ซึ่งเราจะไม่นำมาคำนวณในที่นี้นะคะ นี่หมายความว่า ยอดจำหน่ายของท่านจะมีมากกว่า การนำเสนอของท่านเมื่อถึงตอนนี้จะเห็นได้ดังภาพนะคะ เอากระดาษมาหนึ่งแผ่นนะคะ บรรทัดแรกซีกขวา เขียนว่าท่าน บรรทัดที่สอง เขียนคำว่าสิ้นสุดที่หนึ่ง สิ้นสุดเดือนที่หนึ่ง ห้าคน สิ้นสุดเดือนที่สาม ยี่สิบห้าคน และบรรทัดที่สี่ สิ้นสุดเดือนที่หกนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน นะคะ แล้วก็ภาพซีกขวาเขียนว่าบรรทัดแรกนะคะ เขียนว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เป็นผู้ จำหน่ายจริงจังนะคะ คูณ สิบ เพื่อนของลูกค้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คนเนี่ยมีเพื่อนลูกค้า หนึ่งต่อสิบ นั่นเองนะคะ ก็เท่ากับว่าคุณจะมีลูกค้ารวมทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ อ่า แล้วก็มาบวกกับผู้จำหน่ายที่เป็นลูกค้าของเราอีก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า รวมกันแล้วลูกค้าของเราในตลอด หก เดือนทั้งหมดเนี่ยจะเท่ากับ หนึ่งพั พันเจ็ดร้อยห้า คนค่ะ คือลูกค้าทั้งหมด เยอะไหมคะ ตอนนี้นำ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า คนไปคูณกับ หนึ่งพัน บาท เอาละนะคะ นำ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า คนนี้ไปคูณกับ หนึ่งพัน บาท เพื่อหายอดขายกลุ่มของคุณต่อเดือนค่ะ ในความเป็นจริงแล้วพวกท่านส่วนใหญ่จะอยู่ในโปรแกรมธุรกิจที่มียอดขายส่วนตัวมากกว่า หนึ่งพัน บาทอยู่แล้วต่อเดือนนะคะ ในที่นี้น้องจะใช้ หนึ่งพัน บาทเพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจค่ะ และท่านก็ไม่ต้องการให้ผู้มุ่งหวังของท่านสับสนงุนงงกับตัวเลข นี่คือเหตุผลว่าทำไมเมื่อมาถึงชั้นที่สาม ท่านจึงถามว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเป็นหนึ่งปีไม่ใช่แค่หกเดือน อ่า เห็นไหมคะ ลูกค้าของคุณเนี่ยในตลอดหนึ่งปีจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า คนเลยทีเดียว เมื่อท่านคูณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ด้วย หนึ่งพัน บาทนะคะ ท่านก็จะได้ยอดขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าพัน บาทเลยทีเดียว ประเด็นสำคัญก็คือท่านเพียงแค่กำลังทำงานกับผู้จำหน่ายจริงจัง ห้า คนเท่านั้น เอาละใช่ไหม ห้า คนเท่านั้นแต่ยอดขายเดือนละ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะคะ ด้วยยอดขายรวมมากกว่า หนึ่งล้านห้าแสน บาทต่อเดือน ยังไม่นับรวมยอดขายจากลูกค้าผู้ซื้อสินค้าราคาขายส่งของท่านนะคะ ดังนั้นท่านก็ควรจะกำลังจะทำเงินอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ระหว่าง หกหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือนเลยทีเดียว เหตุผลที่รายได้กระจายอยู่ระหว่าง หกหมื่นห้าพัน บาท จนถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ก็เพราะว่าทุกคนอาจจะไม่ได้มีลูกค้า สิบ คน บางคนอาจจะมีลูกค้ามากกว่า สิบ นะคะ มาถึงจุดนี้แล้วท่านควรจะอยู่ในการนำเสนอนี้ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ถึงเวลาที่ที่ท่านน่ะ จะถามคำถามที่บอกให้ท่านได้รู้ว่าผู้มุ่งหวังของท่านตั้งใจจะใช้เวลาเรียนรู้วิธีการขับรถหรือไม่ ถ้าพวกเขาตอบว่าไม่ให้ท่านคุยเรื่องสินค้า แล้วก็ท่านอาจจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้น ถ้าพวกเขาตอบตกลงค่ะ ให้ท่านทำการนำเสนอต่อนะคะ ในเรื่องของความแตกต่างระหว่าง ห้า และ หก เมื่อท่านจบการนำเสนอนี้ พวกเขาก็จะเป็นมากกว่าพร้อม พวกเขาจะแน่ใจในสมรรถนะของพาหนะของท่านค่ะ ต่อไปนี้นะคะก็คือคำถาม หกสิบสี่ ดอลลาร์นะคะ ถ้าคุณสามารถทำเงินได้ หกหมื่นห้าพัน บาท จนถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือนภายใน หก เดือน สูงที่สุดของรายได้ที่คุณกำลังจะได้รับอยู่ในขณะนี้ เป็นไปได้หรือไม่ที่คุณจะเห็นตัวคุณเองกำลังกลับไปเรียนหนังสือ แล้วใช้เวลา ห้าถึงสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์เป็นเวลา หก เดือน เพื่อเริ่มเรียนรู้ธุรกิจกันค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ การนำเสนอแบบนี้นะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ มันอธิบายกลไกต่างๆขององค์กรว่าจะเติบโตขึ้นได้อย่างไร มันเป็นการรวมตัวกันนะ มันเป็นการรวมตัวกันสร้างองค์กรแล้วก็สร้างการขายปลีกจำนวนน้อยที่สุดของทุกๆคน ใครก็ตามนะคะที่เข้าระบบนี้ก็จะมีความสุข เพราะคุณกำลังทำงานภายใต้ ห้า คนจริงจังเท่านั้นค่ะ